อย่าฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับเกม brawlhalla อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่ มันเป็นโหมด สู้กับซอมบี้นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็ ขอเตือนไว้ก่อนเลย ขอเตือนท่านผู้ชมทุกคนเลยว่า อาจจะทำให้ตาลายไปนิดเนื่องจากว่า ยิ่ง เวฟมันสูงมากยิ่งขึ้น ซอมบี้จะเยอะ มากยิ่งขึ้น และโหดมากยิ่งขึ้นด้วย เอาแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะด้วย และเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าไปะ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกตัวกันก่อนอโดยตัวที่ผมจะเล่นนั้นขอคิดดูก่อน ต้องเอาตัวที่ ดีๆหน่อย โอเคผมเลือกตัวนี้แล้วกัน เปลี่ยนสี คำเตือนนะครับ ขอให้คุณผู้ชมดูตัวสีเหลืองเอาไว้ให้ดีๆ ไม่เช่นนั้นคุณผู้ชมอาจจะตาลายได้ เอาแหละ ผมเลือกเรแมนก็แล้วกัน เรแมนกับการปะทะซอมบี้ของเขาไปะ เอาแหละ เริ่มกันเลยกับเวฟที่หนึ่ง ขออาวุธก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขวานกับขวานสู้ด้วย ช่วยกัน โอเค เข้าสู่เวฟที่สอง นี่ เป็นไงล่ะ อะไรเนาะ ก็มาสิ มาสินี่ปุ๊บบิน ทุบอีกทีหนึ่งบิน บิน ทุบอีกทีหนึ่งปึ๊บปั๊บ ปาไปทีหนึ่งขอหมัดแล้วกัน ของถนัดเข้าสู่เวฟสามโอเคเรายังรอดได้อยู่ แต่เพื่อนเราสิ อืม หมัดปืนกลนี่ไงเป็นไงหมัดปืนกลบาร์กี้โป๊ะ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 อุ๊ยมันหลบได้ปะ มา มาดิ หมัดปืนกลเป็นไง ควงแป๊บควงแป๊บ เฮ้ยต่อยพลาด นี่ไงเรียบร้อยเข้าสู่เวทที่สี่กันดีกว่า เออ อืม โอเค รู้สึกว่า เราจะคอมโบกันได้ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต่อยขึ้นไป ทุบลง เฮ้ยเพื่อนเราโดน นี่เสยขึ้นไปทีนึงปึ๊บ เสยขึ้นไปอีกที เสยอุ้ย น้อยเนี่ยมันหลบได้ ต่อยไปเรียบร้อยโอเคเข้าสู่เวทีห้า มามาปึ๊บปึ๊บ อืมไม่ได้แล้วแบบนี้อันตราย เข้ามาเข้ามาต่อยไปหมัด แยกส่วนเฮ้ยซอมบี้มันกระโดดกลางอากาศมันใช้เดินสมจันทร์ได้ด้วยมาดิ หมัดควงแยกส่วนวิชาแยกส่วนมา นี่ไงเสยไปอีกทีเสยคาง เสยขึ้นไปอีกเรียบร้อยล่วงไปเฮ้ยติดคือไปซะ กระเด็นไปซะ เฮ้ยเพื่อนเราโดน นี่นี่นี่หมัดปืนกลแยกส่วน อุ้ยโดนข้างหลัง เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการได้แล้ว โอเคล่วงแล้วปลอดภัยเข้าสู่เว็บที่หกกันเลยดีกว่าอ่ะ โอ้ยกดพิษ โอ้เฮ้ยเรากระเด็นมาแล้วไม่ได้อันตราย และดูเราต้องเล่นขวานซะแล้วแบบนี้มันอันตรายเกินไป อุ้ยอุ้ยกระเด็นไม่ล่วงไม่ล่วงฮะ ก็ไม่ล่วงอะครับ ไม่ล่วงอะครับ นี่นี่ เรียบร้อยตีไปตีไปให้เพื่อน เสยไปอีกทีนึงนี่ ชวิงชิกหลบเฮ้ยมันมันมีท่าเห็ดระเบิดด้วยอันตราย ใช่ไหมเมื่อกี้หรือว่าเราตาฝาด โอเค อืม เหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ กระเด็นไปซะ อุ้ยอืมไม่ได้ ปุ๊บบินก่อนหลบอ่ะ นี่ไง อุ้ยกระเด็นแบบนี้อันตรายแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดทาง โอเคมา โอเคมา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  ปึ๊บปั๊บตีมันตีมันมาเลยมาให้หมดมาให้หมดไปได้ ขวานคลั่งแก๊งขวานซิ่งพวกเรามีแก๊งขวานซิ่งครับ อืม นี่ไง ปาดไปอีกทีนึง เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการ ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งล่วงดิเพิ่งล่วงสิอุตส่าห์ได้หมัดมาแล้ว นี่ไงเสยขึ้นไปอีกทีนึง ชาร์จหมัดแยกส่วน เพื่อนเราไปแล้วอุ้ยปุ๊บ อุ้ยสวยแล้วสวยแล้วโอเคเพื่อนเราได้อาวุธแล้ว นี่ไง นี่ไงปึ๊บปึ๊บ หมัดแยกส่วน ทุบ เสยขึ้นไป ทุบลงข้างล่าง หมัดแยกส่วนทุบทุบ เสยเสยเสยขึ้นไป ปุ๊บ นี่ไงเสย ทุบลง กลับไปทุบนิดหมัดแยกส่วน หมัดบากี้เฮ้ยสวยแล้วเรียบร้อยอือหือเพื่อนเราเหลือหนึ่งละช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แบบนี้ช่วยไม่ได้ มามามาเอาเพื่อนหยิบอาวุธไปหมดเลยโอเคได้อาวุธอยู่ แก๊งขวานซิ่งกลับมาแล้ว โอเคเราเข้าสู่เวฟที่เก้าแล้ว เพื่อนเรา นี่ไงปาดไปทีนึง บินตบบินตบ บินตบ บินตบเฮ้ยเฮ้ยล่วงเอง เดี๋ยวเดี๋ยว น้อยแน่ ตอนนี้ดูไม่ออกแล้วอันไหนคือตัวเรา นึกว่าเรากระเด็นนะบางที บินตบ นี่ไง นี่ไง ช่วยช่วยนี่ไงมา ตบไปทีนึง ตบเป็นลูกปิงปองเลยนี่เฮ้ยมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว นี่นี่ทีนึง นี่ชาร์จไป หมัดแยกส่วน โอเคเวฟสิบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เพื่อนเราตายแล้วอ่ะสวยแล้วอืม ฟุบสวยขาขึ้น เฮ้ย มาดิ มาดินี่มาดิโอ้ปุ๊บโอ้ยโอ้ยกระปั้นหลุดมือ นี่ไงทุบไปทีนึง ปาดปาด เฮ้ยเฮ้ย บุ้ยไม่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  โอเคยังรอดอยู่ หลบมานี่ปึ๊บ กวาดไปนี่ เสยไปอีกทีนึงโอเค อืม อืม อุ้ย กวาดออกไป กวาดออกไป กวาดมันออกไป ตีเป็นลูกเทนนิสนี่ไงตกลงใช้ขวานใช่ไหมเทนนิสเนี่ย ตีมันออกไป เรียบร้อย อันตราย อู้เรียบร้อยกระเด็น ไม่ยอมไม่ได้อันแน่มันอยู่เฝ้าอาวุธว่ะมันเก่งนะเนี่ย อืมโอเค นี่ไงเสยไป หมัดแยกส่วนบาร์กี้หมัดแยกส่วนปึ๊บปึ๊บ เรแมนกับวิชาแยกส่วน ของเขานี่นี่นี่กับ โอ้ หลบมานี่ก่อน นี่ไงมา น้อยแน่ ดูดิมันใช้อาวุธเห็ดอีกอะตีไม่ถูกเยอะ โอเคผ่านเว็บนี้ ผ่านเนี่ย ผ่านโอเค เฮ้ยนี่ไง มาเว็บสิบเอ็ดละ บอกเลยว่านี่ยากมากแน่ ปึ๊บ ปาดไป ปาดมา ปึ๊บปึ๊บ ปาดไปปาดมาอยู่อย่างนี้แหละ กระโดดหลบมานี่ปิ้งปึ๊บ ก็ปาดกลับ ปาดกลับอีกปึ๊บ โอเค นี่ไงปึ๊บปึ๊บ ปาด บินขึ้นหลบโอเค มาใกล้ๆบุ๊บอุ้ยสวยแล้วลงผิดจังหวะ เกือบตาย กระโดดหลบแป๊บ น้อยแน่มันหลบได้ มันหลบการโจมตีของเราได้ ดูสิดูมันหลบอือหือ ต้องบินหลบก่อนโอเค แล้วก็จัดการมันอุ้ยโดนโดนตบ นะ อู้โอ้เรียบร้อยเราโดนซอมบี้ตบข้างหลัง อือหื ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับโหมดใหม่ในเกม brawlhalla ต้องบอกได้เลยว่า ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันสนุกอยู่แต่ตาลายไปนิดนึงเนื่องจากซอมบี้มันเยอะแต่ ก็นั่นแหละมันก็ต้องแนวนี้หรือเปล่าใช่ไหมต้องแนวนี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากคุณผู้ชม ตาลายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย จะชอบหรือจะตาลายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปละ บ๊ายบาย